สวัสดีค่ะปาหนันนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้หนันอยู่ในสวนที่บ้านลูกค้าค่ะ แวะเอาสินค้ามาส่งนะคะ ก็เลยมีโอกาสได้นั่งเล่นในสวนนะคะ บรรยากาศเย็นๆนะคะ ลมพัดเย็นๆ แล้วก็นั่งทำงานไปด้วย ตอบไลน์ลูกค้าค่ะ ลูกค้าสนใจสินค้าไฟโตวีค่ะ แล้วก็สมัครเป็น member เข้ามาด้วยนะคะ โอนเงินเข้ามาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เหลือแค่หนันจะจัดส่งสินค้าให้ลูกค้าเท่านั้นเอง งานของหนันนะคะทำในรูปแบบออนไลน์ ร้านค้าเปิดอยู่ตลอด 24 ชั่วโมง มีลูกค้าทั้งในแล้วก็ต่างประเทศติดต่อเข้ามานะคะ ทั้งลูกค้าที่เป็นแค่ซื้อกินซื้อใช้ แล้วก็คนที่สนใจเข้าร่วมธุรกิจด้วย ธุรกิจของเราทำออนไลน์ค่ะ ร้านค้าเราเปิดอยู่ตลอด 24 ชั่วโมง ทำที่ไหนก็ได้ที่มีอินเทอร์เน็ต มีแค่แท็บเล็ต สมาร์ทโฟน หรือโน้ตบุ๊ก หรือว่าคอมพิวเตอร์ที่บ้านก็ได้ คุณสามารถทำงานได้ทุกที่ ลูกค้านั้นมีทุกวัน 2-3 รายนะคะ จากการทำงานแค่ 2 เดือนเท่านั้นเอง ลูกค้าก็ไว้วางใจเรา วิธีการต่างๆเนี่ยค่ะ ถ้าคุณสนใจอยากจะทำมันไม่ได้ยากเลยค่ะ แค่ตั้งใจศึกษา และเข้ามาเรียนรู้และทำมันจริงๆ มันให้ผลตอบรับที่ยอดเยี่ยมมาก ตอนนี้ทีมงานของเรานะคะ เปิดรับนิสิตนักศึกษาแม่บ้าน นักเรียน พนักงานประจำ หรือใครก็ได้ที่ต้องการรายได้เสริม หรือว่าอยากจะทำเป็นรายได้หลักก็ได้นะคะ ทางทีมงานเราสอนให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ถ้าคุณสนใจร่วมงานกับเรานะคะ ติดต่อได้ตามเบอร์ด้านล่าง